สวัสดีท่านผู้ชมในคลิปนี้ วันนี้เราก็จะมาเล่น Sprunki กันนะทุกคน เอาน้องคอมพิวเตอร์ก่อนเลย เฮ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้ทุกคน
Hello, would you like to have some fun with us right now?
ตัวนี้
Come on, go sing along with us
นี่ด้วย
this fun time.
นี่ด้วย
Hello, would you like to have some fun with us right now?
นี่ด้วย ตัวนี้ด้วยทุกคน ตัวนี้ด้วย ยิ่งเพลงมันไปใหญ่เลยทุกคน เพลงมันไปใหญ่เลย ดูสิทุกคน พี่เจ้าหมวน่ากลัวเลย น้องๆดูสิ มันน่ากลัวมาก โอ้พี่จะดูตรงนี้ อ่ะฮะ โอ้อันนี้ขยับได้ด้วยทุกคน โอ้ my god มาจบแล้วนะคะทุกคน แป๊บนึงนะ <laughs> น้องๆ พี่จะเอาอันนี้ มันเสียงน่ากลัวจังอ่ะ เพลงอะไรเนี่ย โอเค คู่กับน้องพิวคอมพิวเตอร์จะเข้าไป มันก็เข้านะทุกคน มันก็เข้านะทุกคน ตอนนี้หมีเสียบไม้ใครไปเสียบเนี่ย โอเค ต่อไปก็ตัวนี้ ตัวนี้ด้วยทุกคน ตัวนี้ด้วย ดูมันน่ากลัวแค่ไหน เดี๋ยวก่อนน้องๆ พี่จะให้น้องฟังเสียงอันนี้ก่อน นี่ มันน่ากลัวมากจนพี่ไม่อยากเอาแล้ว เนี่ยมันน่ากลัวน้องๆ ดูตอนหลังๆนะทุกคน อันนี้ตอนหลังๆมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะน่ากลัวเหมือนเดิมอะ เนี่ยน้องๆ ขี้กลัวฮะ ฟังเสียงอีกทีนะน้อง คู่กับตัวนี้ได้เลย โอ้ น้องคอมพิวเตอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ ขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบาย